B ตลาดหุ้นไทยสัปดาห์หน้าจะผันผวนแค่ไหน จับตาปัจจัยสำคัญที่อาจทำให้พอร์ตลงทุนของคุณพลิกผัน B บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยคาดการกรอบดัชนี SET ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเคลื่อนไหวอยู่ในช่วง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้าถึงหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุด โดยมีแนวรับสำคัญอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย และ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า จุด ส่วนแนวต้านที่ต้องจับตาคือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ และ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดตามลำดับแต่ปัจจัยอะไรบ้างที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของตลาดในสัปดาห์หน้า ศูนย์วิจัยกสิกรไทยชี้ว่ามีหลายเรื่องที่นักลงทุนต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษเริ่มต้นจากการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ เฟด ในวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ ซึ่งการตัดสินใจเรื่องอัตราดอกเบี้ยของเฟดจะส่งผลโดยตรงต่อกระแสเงินทุนทั่วโลกรวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วย B แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ B นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าเฟดอาจจะยังไม่ลดดอกเบี้ยในการประชุมครั้งนี้ทำให้ตลาดอาจผิดหวังและเกิดแรงเทขายได้ นอกจากนี้ผลการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐและจีนก็ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะหากการเจรจาไม่เป็นไปในทิศทางที่ดีก็อาจส่งผลกระทบต่อบรรยากาศการลงทุนทั่วโลกได้และที่สำคัญไม่แพ้กันคือตัวเลขการส่งออกของไทยในเดือนกันยายนซึ่งจะบ่งชี้ถึงความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจไทยในปัจจุบันหากตัวเลขออกมาไม่ดีอย่างที่คาดการไว้ก็อาจกดดันให้ตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงได้ สำหรับผลประกอบการไตรมาส สาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของบริษัทจดทะเบียนไทย บจ.ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่นักลงทุนไม่ควรพลาดเพราะผลประกอบการของบริษัทต่างๆจะสะท้อนถึงศักยภาพในการทำกำไรและแนวโน้มการเติบโตในอนาคต B และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม B การวิเคราะห์ผลประกอบการควบคู่ไปกับภาพรวมเศรษฐกิจจะช่วยให้นักลงทุนมองเห็นโอกาสและความเสี่ยงในการลงทุนได้ชัดเจนยิ่งขึ้น สถานการณ์ชัตดาวน์ ชัตดาวน์ในสหรัฐก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องเฝ้าระวังเพราะหากสถานการณ์ยืดเยื้อก็อาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจสหรัฐและเศรษฐกิจโลกได้นอกจากนี้ทิศทางเงินทุนต่างชาติ Fund Flow ก็เป็นตัวแปรสำคัญที่ส่งผลต่อตลาดหุ้นไทยอย่างมากหากเงินทุนต่างชาติไหลเข้าตลาดหุ้นไทยก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นแต่หากเงินทุนต่างชาติไหลออกตลาดหุ้นไทยก็อาจเผชิญกับแรงเทขายได้ นอกจากปัจจัยภายในประเทศแล้วปัจจัยเศรษฐกิจต่างประเทศอื่นๆก็มีผลต่อตลาดหุ้นไทยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่น บี โอ เจ และธนาคารกลางยุโรป อี ซี บี ตัวเลข จี ดี พี ไตรมาส สาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของประเทศต่างๆดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนตุลาคมเบื้องต้นของยูโรโซนยอดค้าปลีกและผลผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนกันยายนของญี่ปุ่นตลอดจนดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตและการบริการเดือนตุลาคมของจีน ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดัชนี SET ปิดที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบสามจุดเก้าหนึ่ง จุดเพิ่มขึ้น สามจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ จากระดับปลายสัปดาห์ก่อนหน้าแสดงให้เห็นถึงแรงซื้อที่กลับเข้ามาในตลาดอย่างไรก็ตามมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้ ก้าสิบแปดจุดสองแปด ล้านบาทลดลง หนึ่งจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากสัปดาห์ก่อนหน้าซึ่งอาจบ่งชี้ว่านักลงทุนบางส่วนยังคงระมัดระวังในการลงทุนส่วนดัชนีใหม่ลดลง ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาปิดที่ระดับ สองร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปดหก จุด B สุดท้ายนี้อยากถามความคิดเห็นของทุกคนว่า B คุณคิดว่าปัจจัยใดที่จะมีอิทธิพลต่อตลาดหุ้นไทยมากที่สุดในสัปดาห์หน้าและคุณมีกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรในช่วงที่ตลาดมีความผันผวนเช่นนี้มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลย